ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยา ยั่งยืนพิพัฒน์กุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยฟ้าค่ะ
วันนี้มารับรางวัลอะไรสาขา
วันนี้หนูมารับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งปีค่ะ
เอ่อในงานอะไรเอ่ย
ดาวเมขลาค่ะ
รู้สึกยังไงกับรางวัลบ้างครับ
รู้สึก happy แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากเลยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะหนูก็จะมีผลงาน First Love Coffee ค่ะ แล้วก็เพลง เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ของหนู ชื่อว่าอยากมีคนใส่ใจที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้านค่ะ
โอ้ใกล้จะออกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้กำลังเรียนที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะกำลังเรียนที่โรงเรียน King's College International School Bangkok ค่ะ
นี่แสดงว่าร้องเพลงเก่งแน่ๆเลย
ค่ะ
แล้วมีความสามารถอะไรอีกบ้าง
ความสามารถของหนูนะคะก็จะมี เดินแบบ ถ่ายแบบ ขี่ม้า เทนนิส แล้วก็กลองค่ะ
ถ้าอยากติดตามน้อง เอ่อได้ติดตามที่ไหนบ้างครับโซเชียลมีเดีย
ได้ที่ Instagram ค่ะ ฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
ที่อินสตาแกรมอะไรครับ
พลอยฟ้าพิชยาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ